รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Z T V.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาอัปเดตเรื่องราวแซ่บๆกับ เอและ Z-TV กันแล้วค่ะ เริ่มต้นแซ่ช่วงแรกกับ Z Travel ในวันนี้นะคะหนุ่มแอมเขาจะพาเราไปท่องเที่ยวกันที่จังหวัดสมุทรสาคร กับสถานที่เช็คอินใหม่ล่าสุด จะสวยงามขนาดไหนนั้นตามไปแซ่กันได้ที่สะพานสายรุ้งค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาแล้วครับ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ Isuzu นะครับ วันนี้อยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครครับ เราจะมาหาที่สวยๆ ริมทะเล เช็คอินแล้วก็ถ่ายรูปกันครับ ตามมาเลยฮะ ตรงนี้แหละครับคือทางเข้าไปที่สะพานสายรุ้งนะครับ ใครชอบถ่ายรูปเดี๋ยวมาดูครับว่าวิวจะสวยถูกใจไหม ทางเข้าก็จะผ่านพื้นที่อนุรักษ์ป่าชายเลนตรงนี้เข้าไปก่อนนะครับ เขาบอกว่าตรงนี้เป็นแลนด์มาร์กอีกหนึ่งที่ที่สำคัญของจังหวัดสมุทรสาครนั่นเองครับมาเข้าไปพร้อมกันเลยครับ ระหว่างที่เราจะเดินไปที่สะพานไม้สายรุ้งที่ทอดยาวไปในทะเลนะฮะ เราจะผ่านบรรยากาศของป่าโกงกางที่อุดมสมบูรณ์แบบนี้นะฮะ มองไปแล้วเนี่ยสบายตามากๆ ส่วนอีกด้านหนึ่งครับ นี่ฮะ ก็สวยเหมือนกันครับ เป็นวิวทะเลเปิดกว้างลมเย็นพัดสบายเลยครับมาเราเดินไปเรื่อยๆฮะ ชมบรรยากาศไปฮะ ถึงแล้วฮะคุณผู้ชมครับ นี่แหละฮะสะพานไม้สายรุ้งที่ทอดยาวไปในทะเลนะครับ เห็นแล้วสีสันสวยงามมากๆ ถ่ายรูปนี่บอกเลยฮะสวยจริงๆครับ ยิ่งช่วงกลางวันนะฮะแบบว่าเห็นสีเนี่ยชัดเจนเลย แต่ถ้าหากว่ามาช่วงเย็นใกล้พระอาทิตย์ตกนะฮะก็จะได้บรรยากาศของแสงอาทิตย์ยามเย็นด้วยบวกเข้าไป ผมว่าก็เป็นอะไรที่สวยไปอีกแบบหนึ่งได้ถึงสองบรรยากาศด้วยกันครับ เลือกมุมบนสะพานสักมุมหนึ่งนะครับแล้วก็ถ่ายรูปสวยๆเช็คอินได้เลยฮะ อยู่ไม่ไกลกันนะฮะอีกหนึ่งสะพานครับเป็นสะพานปูนะครับอันนี้ก็ยาวลงทะเลไปเหมือนกันครับเขาก็ทาสีเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้สดขนาดนู้นออกแนวพาสเทลก็สวยเหมือนกันฮะ ถ้าแวะทานอาหารทะเลที่มหาชัยแล้วนะครับเลยมาอีกนิดหนึ่งครับแวะมาเช็คอินที่ทั้งสองสะพานนี้เลยนะครับสวยถูกใจอยู่แล้วครับ ไม่ไกลครับแถมยังได้รูปสวยๆวิวดีๆกลับบ้านอีกด้วยฮะวันนี้หมดเวลาแล้วฮะกับ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับอีซูซุต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับครั้งต่อไปจะไปเที่ยวที่ไหนติดตามได้นะครับวันนี้สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย All-New ISUZU X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X
เอ๊ะต้องขอขอบคุณ All-New ISUZU X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีด สไตล์ X ที่พาเราไปท่องเที่ยวกันนะคะ
Z T V Z T V.
และตอนนี้นะคะเอ๊จะพาคุณผู้ชมมาชิมอาหารอร่อยๆกันที่ครัวตาน้อยสวนรถไฟจตุจักรค่ะ ที่ร้านนี้นะคะคุณผู้ชมตั้งอยู่ในบริเวณสวนรถไฟจตุจักรเลยนะคะ เหมาะมากๆค่ะคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมที่มาวิ่งออกกำลังกาย จะมาหาอะไรอร่อยๆรับประทานหลังจากออกกำลังกายกันเสร็จ เพราะว่าร้านนี้นะคะเขาเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้ายาวไปจนถึงห้าทุ่มเลยนะคะ ช่วงเย็นๆเนี่ยเหมาะมากกับการมาสังสรรค์ครอบครัวเพื่อนฝูง เพราะว่านอกจาก indoor ที่เอนั่งอยู่ตรงนี้ยังมี outdoor นะคะ แล้วยังมีห้องคาราโอเกะด้านบนอีกด้วยค่ะ ส่วนอาหารของเขานะคะคุณผู้ชมก็จะเสิร์ฟเป็นอาหารไทยอีสานรสชาติจัดจ้าน การันตีด้วยวัตถุดิบที่สดใหม่ทุกวันเลยล่ะค่ะ และวันนี้นะคะเอจะพาคุณผู้ชมมาชิมอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะคุณผู้ชมโอ้โห มาเริ่มที่เมนูแรกเป็นทอดมันกุ้งค่ะ ทอดมันกุ้งของที่นี่นะคะ ก็ใช้เป็นกุ้งสดล้วนสับแบบไม่ผสมแป้งเลยนะคะ มาลองชิมเลยค่ะ กัดไปนี่เป็นกุ้งเป็นชิ้นๆเลยค่ะแล้วเนื้อกุ้งเนี่ยสดมากมีความหวานหนึบๆเลยล่ะค่ะเมนูอย่างต่อมานะคะเป็นกุ้งแม่น้ำคั่วพริกเกลือเขาคัดเป็นกุ้งแม่น้ำไซส์กลางที่มีหัวมันแล้วก็เอาไปทอดราดด้วยพริกเกลือที่คั่วมาลองชิมเลยนะคะ กัดไปปุ๊บเนี่ยมันนี่เยิ้มแล้วตัวเนื้อเด้งได้เลยค่ะรสชาติแบบเข้มข้นจัดจ้านมากๆค่ะเมนูอย่างต่อมานะคะเป็นผัดสามเหม็นค่ะคุณผู้ชมก็จะมีกระเฉดสตอชะอมไปผัดกับวุ้นเส้นของทะเลต่างๆมีทั้งกุ้งแล้วก็ปลาหมึกค่ะ วุ้นเส้นมันเหนียวแล้วมันก็นุ่มมากๆมาผัดรวมกับกระเฉดสตอชะอมนะคะคุณผู้ชมมันเข้ากันมากๆเลยล่ะค่ะเมนูอย่างต่อมานะคะเป็นปลาคังผัดฉ่าค่ะคุณผู้ชมเห็นสีก็รู้แล้วว่าต้องจัดจ้านแน่นอน ปลาคลังเขาสดมากผัดแบบรสชาติแบบจัดจ้านหอมกลิ่นสมุนไพรมากๆเลยล่ะค่ะปิดท้ายเมนูอาหารคาวด้วยเนื้อปูผัดผงกะหรี่ค่ะอันนี้เขาใช้เป็นเนื้อปูสดมาลองชิมเลยค่ะ เนื้อปูสดเนี่ยมันก็จะมีความหวานแบบธรรมชาตินะคะแล้วก็ผัดแบบรสชาติกลมกล่อมกำลังดีเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่ชอบรับประทานอาหารอร่อยๆนะคะภายใต้บรรยากาศดีๆนะคะซึ่งเป็นเมนูแบบอาหารไทยอีสานรสชาติจัดจ้านนะคะต้องห้ามพลาดที่นี่เลยนะคะกับครัวตาน้อยสวนรถไฟจตุจักรค่ะการเดินทางหาไม่ยากนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าร้านนะคะตั้งอยู่ในบริเวณสวนรถไฟจตุจักรมีที่จอดรถมากมายรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ และช่วงหน้าเรื่องราวแซ่บๆใน Z-TV ยังมีมารออัปเดตอีกมากมายเดี๋ยวกลับมาพบกันสักครู่เดียวค่ะ
Z T V Z T V.
ท้ายรายการกับ Z Special วันนี้เอก็มีเรื่องราวดีๆมาอัปเดตกันเหมือนเช่นเคยค่ะ
กลุ่มตรีเพชรนำโดยมิสเตอร์โทชิอากิ มาเอคาวะ กรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด ยืนยันความพร้อมจัดการแข่งขันศึกอีซูซุคัพครั้งที่ สามสิบเอ็ด ศึกอีซูซุดีแม็กซ์พลานุภาพพลิกโลก ศึกมวยไทยระดับตำนานที่ครองใจแฟนมวยมายาวนานกว่า สาม ทศวรรษ โดยในทุกนัดมีการคุมเข้มตามแนวทางชีวิตวิถีใหม่หรือ New Normal ซึ่งนักชกมวยรอบอีซูซุทั้ง แปด คนรวมทั้งพี่เลี้ยงกรรมการตัดสินเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายและผู้ชมในสนามจะต้องปฏิบัติตามมาตรการของทางเวทีมวยสยามอ้อมน้อยเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ไปจนถึงการจำกัดจำนวนผู้เกี่ยวข้องในรอบการชกแต่ละคู่และควบคุมจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมในพื้นที่แข่งขันแต่แฟนมวยสามารถชมและเชียร์นักมวยที่ชื่นชอบผ่านการถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์ดังเช่นทุกครั้งที่ผ่านมาศึกอีซูซุคัพครั้งที่ สามสิบเอ็ด ศึกอีซูซุดีแม็กซ์พลานุภาพพลิกโลกยังคงเอกลักษณ์ความสนุกด้วยการคัดสรร แปด สุดยอดนักมวยระดับเทพพิกัด หนึ่ง ร้อยสามสิบแปดถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ มาประชันลีลาตามแบบฉบับแม่ไม้มวยไทย ชิงเดิมพันรวมมูลค่ารางวัลทั้งสิ้นมากกว่า สอง ล้านบาท ซึ่งผู้ครองตำแหน่งแชมป์จะได้รับสิทธิ์เข้าชิงความเป็นหนึ่งในศึกอีซูซุคัพซุปเปอร์ไฟท์ สองพันยี่สิบเอ็ด เพื่อลุ้นรับตำแหน่งนักชกตัวแทนประเทศไทยไปประกาศศักดิ์ศรีบนสังเวียนผ้าใบระดับโลกไทยไฟท์ สองพันยี่สิบเอ็ด
ก็อยากเรียนถามท่านประธานนะคะว่าท่านประธานรู้สึกยังไงคะที่การแข่งขันมวยไทย อีซูซุคัพครั้งที่ สามสิบเอ็ด สามารถจัดขึ้นได้สำเร็จในปีนี้ถึงแม้ว่าจะช้ากว่ากำหนดเดิมถึงหนึ่งเดือน
はい。えー、本当に、えー、嬉しいですね。えーと、タイの国民の皆様、あとタイの政府関係者の皆様がしっかりとですね、えー、この コビッド を封じ込めていただいて、えー、今世界の中でも、えー、タイのこの封じ込めの力っていうのはナンバーワンだっていうふうに言われてます。えー、本当にこう感謝しております。
ค่ะท่านประธานไมค์ก็ว่าตอบว่ารู้สึกยินดีอย่างยิ่งเลยนะคะที่อีซูซุคัพมวยรอบตำนานของเรานั้นสามารถจัดต่อได้เป็นปีที่ สามสิบเอ็ด ทั้งนี้เป็นเพราะความพยายามอย่างเต็มที่ของทางการไทยกับความร่วมมืออย่างดียิ่งของประชาชนไทยทั่วประเทศก็ทำให้ประเทศไทยนั้นได้รับการจัดอันดับให้เป็นประเทศที่ดีที่สุดในการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะแชมเปี้ยนของศึกอีซูซุคัพครั้งที่ สามสิบเอ็ด จะได้รับรถสปาร์คเกียร์ออโต้นะคะรุ่นล่าสุดพร้อมด้วยเงินสดอีกหนึ่งล้านบาทสำหรับรองชนะเลิศอีกสามรางวัลนะคะรวมกันจะได้เงินรางวัลเป็นเงินสดมูลค่าหนึ่งล้านบาทเช่นเดียวกันค่ะแชมเปี้ยนศึกอีซูซุคัพครั้งที่ สามสิบเอ็ด มีสิทธิพิเศษในการไปต่อยนะคะในศึกอีซูซุคัพซุปเปอร์ไฟท์ในศึกไทยไฟท์มวยไทยระดับโลกนะคะและผู้ชนะจะเป็นตัวแทนประเทศไทยเข้าชิงชัยในไทยไฟท์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะยังไงก็ตามนะคะขอแสดงความยินดีกับท่านประธานและอีซูซุที่สามารถจัดมวยรอบตำนานได้เป็นปีที่ สามสิบเอ็ด นะคะแล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมติดตามศึกอีซูซุคัพครั้งที่ สามสิบเอ็ด ต่อไปด้วยค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ติดตามชมและเชียร์นักมวยที่ชื่นชอบได้ในศึกอีซูซุคัพครั้งที่ สามสิบเอ็ด ศึกอีซูซุดีแม็กซ์ พลานุภาพพลิกโลก แฟนมวยห้ามพลาดนะคะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหว รวมถึงชมรายการย้อนหลังได้ที่แฟนเพจด้านล่างนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้เอ๊ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำรายการสวยๆ ร้านอาหารครัวตาน้อยสวนรถไฟจตุจักร สวัสดีค่ะ